คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในช่วง ย้อนอดีตคุกกี้รัน เซต ยอดฮิตในอดีตกาลตั้งแต่ซีซั่นสอง ด้วยพ่อมดกับตัวนี้ไปกันเลย เดี๋ยวลืมแนะนำสมบัติ นี่สมบัติที่ใช้เป็น เบดกราด รีไวเวลโดนัทหรือพอนเดลิงนั่นเอง อันนี้ก็มัฟฟินขนนกต้องพูดอะไรมากไปเลย เซตนี้มาก็ อืม สมัยก่อนก็ถือว่าทำคะแนนโหดนะ แต่สมัยนี้มัน กอจอแล้วอะ พัดเป็นพาเลทไพเรตนะครับ เหตุผลที่เลือกแต่ ที่เลือก อี พี นี้เพราะว่าสิ่งกีดขวางเยอะดี ปฏิเยเล่มีเยอะมาก สมัยตอนนี้ อืม เป็นตัวอะไรที่เป็นอะไรที่โหดมาก อดีตกาลนะครับผม หมุนติ้วติ้วติ้ว ระวัง หลบ ระวัง หลบ โอ้โห ไม่ได้รับประทานผมหรอก รู้สึกว่าได้คะแนนน้อยมาก แล้วเอาไพเรตมาทำไม เอาไพเรตมาโชว์ความกากไง พึบ ตึง ตื้อดึง ตื้อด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 ึง ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้พูดอะไรมากเลย ไม่มีอารมณ์บันเทิง โจมตี มิงกาเดียมเดวิโอซ่าอะไรของ ปรับความสามารถปรับความสามารถของพ่อมดให้ดีกว่านี้สิ เวลาเสกก็เพิ่มความเยลลี่ทุกชนิดสักประมาณ ห้าพัน ก็จะดีมากเลย นะครับ แล้วเวลาบินพลังงานไม่ลดด้วยก็จะดีมากเลย ถ้าเกิดเพิ่มเลือดให้ด้วยก็จะโคตรดีมากเลยครับ อ้อย คันเท้ามากเลย ลมหนาวพัดบอกโบยโชยชื่นไป เคยชม รวมพิรมใจ ย่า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  สิ่งกีดขวางข้าไม่กลัว กลัวแต่หลุม หลุมน่ากลัวกว่าสิ่งกีดขวางเยอะ สุภาษิต ในคลิปนี้ก็คือประจำคลิปนี้ก็คือ ยังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นใดย่อมเป็นเช่นนั้นนะครับผม ใครรู้จัก เอ็กซ์ ซิก ที วี บ้างยกมือ <laughs> คงต้องมีคนรู้จักแน่นอน ใครรู้จัก บิ๊กซิวัตบ้าง <laughs> รู้จักพี่บิ๊กไหม ไม่รู้จักแล้วจะว่ายังไง อุ้ย พูดไปพูดมาชนเลย เห็นไหม เฮ้ ไหนบอกว่าสิ่งกีดขวางไม่ไม่ได้รับประทานข้าไง เห็นไหม ไม่ได้รับประทานแต่โดนเสียบตูดแล้วไง เงือบ กล่องไม่ได้รับประทานก็คือไม่ได้กินน่ะ ลมหนาวพัดโบกโบยโชยชื่น ว้าว เรนโบว์บ็อกเซต มีอันเดียวเองจะไปบ็อกเซตทำไม อืม บ็อกเซตจริงๆด้วย สองอันไง อืม เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเหี่ยว เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวกวน เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวบางกอก สมบัติก็ดีมากเลย สมบัติติดฟุ้งฟิ้งไง ฟุ้งฟิ้งสิงห์บุรีเลยนะ คือ อืมสำหรับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเล่นเอาฮา ฮาฮา แล้วก็ทำสถิติกากๆไปพร้อมกันด้วย ระวังหัวด้วย ถ้าปรับความสามารถของพ่อมดขึ้นมาจะดีมากเลย เพราะผมชอบพ่อมดมาก เอาพ่อมดมาผัดชูครีมไม่เอาก็เอาชูครีมผัดพ่อมดจะเป็นอะไรที่โหดมวกมวก ถ้าปรับความสามารถนะ ทั้งคาเข้าทั้งลายเลย ขาเข้าสมัยผมอะนะ มาผิดฮะ หดฮะ กระเบา เอาขึ้นด้วยเย้ รับเหรียญไปเรื่อยๆ เอาให้หมด เอาให้หมด คงไม่หมด ไม่หมดไม่เป็นไร เอาให้เกือบหมด เย้ เสร็จแล้ว เดทแล้ว เอา เอากระตุก แบบนี้ครับ อ่ะ กลับมา ไปเลย ดูสิครับแค่ชนิดถึงหนึ่งล้านเนี่ยผมหอ ลืมตาอ้าปากได้เลยครับผม สนิไม่วันถึงร้อยล้านหรอก ถ้าใครที่เล่นคุกกี้รันมาก่อนนะครับ และคะแนนเท่านี้ก็ถือว่าโหดมากแล้วนะครับ สมัยซีซั่นสองครับ อือหือ อ้าว ไงตกเฉย เงอะ ได้อะไรเอ่ยชิงได้ เอส เอส ด้วยอ้าว สรุปกันเลย เอา รับของ สรุปกันเลยครับ เซตนี้มี นี่ คัมภีร์พจนานุกรม Magic Book หรือเปล่า <laughs> ชื่อของคืออะไร Book of Wisdom เนาะ พจนานุกรมเวทมนต์ หนังสือเวทมนต์นั่นแหละ นี่คุกกี้เป็น Wizard Cookie หรือคุกกี้ พ่อมดนั่นเอง สมบัติที่ใช้นี่ พรเดอริง ที่ติดฟุ้งฟิงสิงห์บุรี ภาษาอังกฤษคือ Business Ground Revival Donut Revival Revival Wyvern Revival Revival แปลว่าพื้นคือชื่อเขาตรงเนี้ย Revival งานนี้สุดยอดนะครับ อันนี้เป็น Super Mary Yummy Monster Muffin Muffin ก็คือ Muffin นะครับ Monster คือปีศาจสัตว์ประหลาดอะไรประมาณ Yummy คือ คล้ายๆครีมอ่ะ อืม ข้นๆ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรครับ อันเจออันนี้ก็ Rainbow Feather แต่ไม่รู้ผงสระหัว ผงสระหัวหรือแชมพูนะครับมันเขียน Feather ตัวนี้เข้าไปอ่านว่าแฟชั่น สารนี้ก็มีเท่านี้นะครับ อ่ะ เปิดหนึ่งกล่อง อีกหนึ่งกล่อง ส่วนนี้ สวัสดีครับ